สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกมPoke Saga นะครับสำหรับวันนี้ครับจะพามา ดูวิธีการเปลี่ยนร่างมิวทูเกราะกันนะครับเป็นมิวทูเกราะร่างหนามนะฮะก็เดี๋ยวเป็นไงตามได้ในคลิปนี้นะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ ว่ามันมีวิธีการเปลี่ยนยังไงนะครับผมปกตินะครับเราเล่นมิวทูเกราะเนี่ยเราก็จะใช้ร่างมิวทูเกราะแบบปกตินะ แล้วพอมันเปลี่ยนเป็นร่างมาสเตอร์เนี่ยมันไม่ได้มีหนามนะซึ่งร่างหนามมันเป็นยังไงใช่ไหมเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม อ่ะก็เดี๋ยวผมเพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะครับเดี๋ยวกดเข้าไปก่อน เดี๋ยวให้ดูรีวิวตัวละครก่อนนะครับว่าไอ้มิวทูเกราะร่างมาสเตอร์ที่เป็นร่างหนามนะฮะหน้าตาเป็นยังไงนะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ถ้าคุณเห็นแล้วคุณจะว้าวมากๆนะ หลายคนก็ยังไม่รู้วิธีทำนะครับหลายคนอาจจะรู้แล้วด้วยนะ นี่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่อันนี้คือร่างปกตินะมาสเตอร์ปกตินะครับนี่นะครับมิวทูเกราะนะครับร่างมาสเตอร์ร่างหนามเป็นแบบนี้นะ ก็มีวิธีนะครับการทำง่ายๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ แน่นอนคุณจะต้องมีมิวทูเกราะ1ตัวอยู่แล้วนะ แล้วคุณก็ต้องจะมีร่างมาสเตอร์นะครับก็คือต้องมีสติกเกอร์ร่างมาสเตอร์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีไอเทมอีกชิ้นหนึ่งนะครับมันจะเป็นไอเทมที่ เอาไว้ใช้นะครับ แปลงร่างเป็นร่างเกราะนะ ซึ่งไอเทมเนี่ยมันจะเป็นไอเทมพิเศษ ซึ่งเราหาได้จากการทำกิจกรรมนะครับผมจะมีกิจกรรมให้เราทำให้เราใช้เพชรแลกมาอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะครับเงื่อนไขนะครับในการทำร่างมาสเตอร์นะครับมิวทูเกราะนะครับ เงื่อนไขในการทำร่างมาสเตอร์แน่นอนนะครับคุณจะต้องมีมิวทูเกราะ1ตัวใช่ไหม2ก็คือคุณจะต้องนะครับเปลี่ยนร่างแฟตนะครับ พอเปลี่ยนร่างแฟตเนี่ยทำไงต่อใช่ไหมฮะพอเปลี่ยนร่างแฟตเนี่ยนะครับสิ่งที่เราต้องทำต่อคือเราจะต้องไปฝึกนะครับ โปเกมอนให้ได้เลเวลรวม25นะ นี่มันคือเงื่อนไข basic พื้นฐานเลยนะครับในการเปลี่ยนร่างมาสเตอร์นะครับผมแล้วคุณก็ต้องมีสติกเกอร์ร่างมาสเตอร์ของตัวมิวทูเกราะด้วยนะครับ พอคุณเปลี่ยนร่างมาแล้วเนี่ยคุณจะได้ร่างแบบนี้นะครับก็จะเป็น มิวทูเกราะร่างมาสเตอร์ที่มีไฟขึ้นท่วมตัวเนาะเป็นออร่าเนาะ แล้วก็ไอเทมที่เห็นอยู่นะเป็นไอเทมถือนะครับของตัวมิวทูเกราะนะ Totem Gem นะครับผมอันนี้เมื่อสวมใส่เนี่ยมันจะยังไม่เปลี่ยนเป็นร่างเกราะนะนี่ครับมันจะต้องมี Next Gen Armor นะครับไอเทม Next Gen Armor จะเป็นไอเทมที่เอาไว้ใช้เปลี่ยนเป็นร่างเกราะนะครับพอเรากดคำว่าแลกเนี่ยมันจะบอกว่าอุปกรณ์สวมใส่ไม่สามารถเปลี่ยนรูปร่างของโปเกมอนได้นะครับเขาบอกว่าให้ถอดออกก่อนนะครับผมเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือให้ถอดออกก่อนนะครับผม เรายังไม่ต้องใส่นะครับไอเทมชิ้นนี้นะ Totem Gem นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปจะพาไปดูวิธีการแลกนะครับเราถอดก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ ไอเทมที่เอาไว้ใช้แลกเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นNext Gen Armor นะครับ เมื่อกี้มันเป็น Totem Gem นะครับ เราต้องทำให้เป็น Next Gen Armor ก่อนนะครับ โดยการที่เราจะต้องมีตั๋วตรงนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดู มันจะเป็นตั๋วนะครับ ไหนว่า นี่ตัวนี้ครับ เนี่ย มันจะต้องมีตั๋วนี้นะครับ บัตรและอุปกรณ์เกราะ เห็นไหมฮะ ของมิวทูเกราะโดยเฉพาะนะ หาได้จากการทำกิจกรรมนะครับผม เดี๋ยววิธีหาเดี๋ยวผม ให้ดูในท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะครับเราจะต้องมีตัวนี้ก่อนนะ ถึงจะทำเป็น Next Gen Armor ได้นะครับกลับเข้าไปที่ตัวละครอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ไปที่ตัวมิวทูเกราะอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำการเปลี่ยนเป็นจาก Totem Gem เป็น Next Gen Armor กันนะครับผม กดเข้าไปนะครับที่มิวทูเกราะไปที่อุปกรณ์นะครับผม ให้เราไปหา Totem Gem นะครับ เมื่อกี้นะครับผม เนี่ยเป็น Totem Gem ปกติ ให้เรากดคำว่าเปลี่ยนนะครับ ขวาบนเห็นไหม แล้วก็กดคำว่าแลกได้เลยนะฮะ มันจะกลายเป็น Next Gen Armor นะครับ โอเค ตอนนี้ยังกดไม่ได้ใช่ไหมทำไมถึงกดไม่ได้นะครับ เราจะต้องเอากล่อง Blessing ออกก่อนนะครับ กล่อง Blessing ตรงนี้นะ เครื่องเติบโตนะ เอาออกก่อน พอเราออกเสร็จปุ๊บทำไงต่อครับ เราก็กดเปลี่ยนได้เลย แล้วกดแลกนะฮะ เห็นไหมฮะ นี่มันก็กลายเป็น Next Gen Armor แล้วเห็นไหมฮะ พอเป็น Next Gen Armor เสร็จปุ๊บทำไงต่อครับ เราก็แค่กดสวมใส่นะครับ นี่ครับ มันจะกลายเป็น ร่างเกราะแล้วนะครับ ร่างหนามนะ เห็นดูนะ กดใส่ได้เลยนะครับ มันจะเปลี่ยนฟอร์มทันทีเลย นี่เห็นไหมฮะ ง่ายๆนะครับ ลักษณะนะครับของมันมันจะเหมือนกับตัวอาร์ซิอุสแหละนะครับ พอเราเปลี่ยนอุปกรณ์ไปเรื่อยมันก็จะเปลี่ยนฟอร์มไปเรื่อยนั่นเองนะครับผม นี่คือวิธีการนะครับ เปลี่ยนร่างนะครับมิวทูเกราะร่างมาสเตอร์แบบปกตินะครับ ให้เป็น มิวทูเกราะร่างมาสเตอร์นะครับ เป็นแบบเกราะหนามนะ เท่ๆเลยนะครับผม แล้วก็เราก็สามารถที่จะใส่ถุงเครื่องเติบโตได้แบบปกตินะครับ ใส่ที่หลังนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูนะครับ วิธีการหา อุปกรณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับมิวทูเกราะกันเลยครับ ไปดูกันเลย ทั้งหมดเท่าไหร่ 500 ฟักทองนะครับ กับ 20,000 เพชรนะครับผม คูณกันไปเลยนะ นี่นะครับมิวทูเกราะมาแล้วนะครับผม มิวทูเกราะมาแล้วครับ มิวทูเกราะ โอ้โห 5,000 เศษชิปนะครับ โอ้โห ในที่สุดก็มานะฮะ คือน้องๆ หลายๆคนถามผมมาเยอะมากนะครับ ว่าพี่ครับมิวทูเกราะเมื่อไหร่กิจกรรมจะมา คือกิจกรรมแจกเมื่อเดือนสิงหามันจบไปแล้วใช่ไหมแต่ว่ากิจกรรมที่เราสามารถหาได้จริงๆนะ ก็คือนี่อย่างที่ผมเคยบอกน้องๆไปนะ ก็คือ 5,000 เศษชิป ให้น้องๆไปสะสมตรงนี้มานะ 5,000 เศษชิป แล้วก็มาแลกตรงนี้เลยนะครับมิวทูเกราะผมบอกนี่โคตรเก่งเลยนะ ตัวตึงเลยนะครับผม นอกจากนี้นะครับยังมีในส่วนของสติกเกอร์ร่างมาสเตอร์นะครับของตัวมิวทูเกราะด้วยนะ ให้ 500 ฟักทองนะครับผม ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับมันจะมีไอเทมนะครับ Totem Gem นะครับผม อันนี้จะเป็นไอเทมที่มิวทูเกราะถือนะครับผม ก็จะบวก stat ให้มิวทูเกราะนะ อุปกรณ์บวก3เนี่ยจะ ใช้ 100 เศษชิปนะครับกับ 800 เพชรนะครับผมก็แลกกันได้เลยนะ โคตรเจ๋งเลยนะครับมิวทูเกราะมาแล้วนะ อุปกรณ์สวมใส่พลัง Z นะครับ แล้วก็นี่เลยที่สำคัญเลยครับ บัตรและอุปกรณ์เกราะนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เกราะอัปเกรดของมิวทูนะฮะ มิวทูเกราะนั่นเองนะสำหรับใครที่มีมิวทูเกราะก็ สละนะครับ 500 เพชรมาแลกได้เลยนะ โอเคนะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นวิธีการนะครับเปลี่ยนร่างมิวทูเกราะร่างมาสเตอร์แบบปกตินะให้เป็นมิวทูเกราะร่างมาสเตอร์แบบเกราะหนามแบบนี้เลยนะครับผมก็มีวิธีทำง่ายๆประมาณนี้นะครับผมหวังว่าทุกๆคนนะครับจะทำ กันได้เหมือนกันทุกๆคนนะครับผมก็โอเคผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะแล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ